วันนี้อากาศอึมครึมอึมครึมไม่สว่างเลยไม่มีแดดเลย เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ใบไม้ก็จะเป็นสีเหลืองบางต้นก็คือ เขาเริ่มหลับแล้วก็คือไม่มีใบไม้แล้ว ก็ยังมีอยู่ต้นที่แบบเหลืองๆต้นใหญ่ๆดูบรรยากาศ เมื่อก่อนตรงนี้เขาจะทำเป็นสนาม ที่เล่นไอซ์สเก็ตนะ แต่ว่าตอนนี้เขามาใส่หญ้าเทียมแล้วก็เป็นที่แข่งฟุตบอลของเด็กๆไปละ มีคนให้สังเกตไฟแดงที่นี่ ที่นี่แดงเหลืองเขียวแต่ที่เมืองไทย เขียวเหลืองแดงสลับกัน ดูจากเขียวๆนะ ตอนนี้เหมือนแบบ เหลืองมั่งแห้งมั่ง น้ำตาล แล้วก็มีสีทองด้วยนี่ตรงนี้ บริษัทที่พ่อใหญ่ทำงานอยู่ เขาซื้อที่เพิ่มแล้วเขาปรับปรุง ปรับปรุงต่อออกมาจะเป็นที่วางท่อ พ่อใหญ่อยู่บริษัทขายท่อประปา สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ามาพบมาพบกัน Nokeang เลยจ้าแม่ค้ามุกดาหารนะคะชื่อช่องยังจำไม่ได้เลยแม่ค้ามุกดาหาร ขายอาหาร ในรถ foodtruck ในประเทศนอร์เวย์วันนี้หน้าสดนะ หน้าสดมากเพราะว่า เพราะว่ามาทำ catering มา มาตั้งแต่เที่ยง กว่าจะขนของเก็บใส่รถมามาเที่ยง เที่ยงพอดีอ่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งสิบคน แต่ว่าคนละสามอย่าง ราคาสามร้อยห้าสิบ ก็ชั่งไก่มาที่บ้านแล้วแหละ ทุกอย่างเอาเป็นไก่ แต่เผอิญว่าเป็นกลุ่มของเด็กวัยรุ่นที่ทาง อำเภอทางราชการเขาสั่งเขาก็มีงบไม่เยอะ เขาก็เลยถามเรามาหลายวันเดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวทอดไก่ก่อน มี เอ่อเปรี้ยวหวาน เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาอะไร คนที่ถามมา Nokeang ก็เสนอไปอ่ะเปรี้ยวหวานละกันวัยรุ่นชอบเปรี้ยวหวานไก่แล้วก็พะแนงไก่ อย่างไก่ผัดเม็ดมะม่วงเด็กๆไม่ค่อยกินทำไปหลายครั้งแล้วมีผู้ใหญ่อะชอบแต่เด็กๆไม่ค่อยชอบ แล้วก็มี ผัดเส้น ผัดเส้นหมี่เส้นเหลือง แล้วก็มี ปอเปี๊ยะสองชิ้นในราคา น่าจะสามร้อยห้าสิบบาทนะ สามร้อยห้าสิบคนต่อคน สิบคนมามาเริ่มทำกันเลย เหนื่อย <laughs> เพราะปกติวันนี้ Nokeang หยุดนะ แต่ด้วยความที่นั่นแหละค่ะ แต่เขาถามมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แล้วก็เราก็แบบเออเรา เป็นวันหยุดเราเรามาทำให้ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยก็เลยมา แต่ถ้าแบบทีแรกเขาถามสี่สิบคนนะ พอ Nokeang ให้ราคาไปว่าต่อคนสองร้อย สองร้อยสามสิบอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าโอ๊ยมันแพงไปอะไรเงี้ย Nokeang ก็บอกว่าเอาเท่าที่เธอไหวไม่ถึงสี่สิบคนถ้ากับข้าวมันเยอะก็สามารถกินได้หลายคนเธอสามารถสั่งกี่คนก็ได้อะไรเงี้ยไปทำกับข้าวกันเหนื่อยไม่ได้นอนเพราะใหญ่ไม่อยู่ ไปตั้งแต่วันจันทร์ จะกลับมาอีกทีน่าจะวันนี้วันพฤหัสตอนเย็นๆดึกๆนู่นแหละก็เลยลุกขึ้นกับลูกอะไรเงี้ยก็ก็เหนื่อยอ่ะเพราะว่าเราทำงานด้วยไหนจะ นั่นแหละค่ะ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังจำไว้นะคะทุกคน <laughs> ทำกับข้าวกัน
ทำไก่ก่อน ปกติก็จะได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยแปดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบปกตินะคะที่ให้ที่ปกติดูอันนี้ก็ ปกติที่ให้อยู่ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ ขีดกว่าๆเกือบสองขีด ให้ไปเลย สองโลห้าสิบคน สิบคนก็จะตกคนละสองขีด สองขีด สองร้อยห้าสิบกรัมต่อคน อ่าพอดีเป๊ะ นะจ๊ะสิบคนคนละสองร้อยห้าสิบกรัม ไป แบ่งทีนี้แบ่งเป็นสาม สามหม้อ ทำพริกแกงทำพะแนงก่อน แตงกวาหั่นเสร็จแล้ว แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะแตงกวาเพราะว่าฝรั่งไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมันไปสุกในนั้นเขาไม่ค่อยชอบ ถ้าใส่ผัดเปรี้ยวหวานนะใส่หน่อยนึง แต่อันนี้คือ มันมีแตงกวาเยอะที่ foodtruck ก็เลย อันนี้มะเขือเทศไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่าหั่นไว้เอาไว้ขาย วันนี้ด้วยแล้วก็ปาปริก้า ส่วนปาปริก้า ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนบางคนก็หั่นสี่เหลี่ยม แต่ Nokeang ชอบยาวๆ ดูแล้วมี texture กินง่ายดี ไก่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  วันนี้ง่วงอ่ะต้องกินต้องกินกาแฟไก่ก็ทอดเสร็จแล้ว ไก่คือแบ่งเป็นสามส่วน เอาไปทอดสองส่วน อีกส่วนหนึ่งใส่พะแนง เพราะว่า สามอย่าง อันนี้เอาไว้ใส่ผัดเปรี้ยวหวานกับใส่ผัดเส้น เส้น ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่ามันได้ต้มแล้วก็ต้มมาเดี๋ยว ก็ใช้ ใช้วันที่เหลือก็ใช้วันนี้กับพรุ่งนี้ได้อยู่สองวัน เพราะว่าต้มมาแบบแห้งมากนี่ ต้มข้ามคืนแล้วก็ใส่ตะแกรงใส่กระชอนเก็บไว้ ใส่กระชอนค้างไว้แล้วก็พอเสร็จแล้ว Nokeang ก็ใส่ตะแกรงอีกทีหนึ่งนะแบบนี้ใส่ใส่แบบแบบเนี้ยให้เขาระบายอากาศเขาจะไม่มีความชื้นแล้วเขาจะไม่เหม็นเร็ว เพราะอย่าลืมว่าพวกนี้เป็นแป้งเขาจะมีกลิ่นเร็วมาก ถ้าเราแบบไม่ต้มข้ามคืนแล้วไม่ได้ใส่กระชอน อันนี้คือแห้งมากอะ่ะ ผัดคือแบบสวยสวยเลยแหละ อยู่ได้หลายวันด้วยนะ พะแนงเสร็จแล้วใส่ผักแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะยกลงละ อันนี้เปรี้ยวหวาน ทำน้ำซอสเปรี้ยวหวานอยู่ยังไม่ได้ใส่ไก่ไก่ใส่ทีหลังเพื่อนเลย ส่วนอันนี้ผัด เส้นหมี่เหลือง อันนี้ผัดเส้น นี่น่ากินไหมเปี๊ยะ
Skal jeg lukke den igjen?
เดี๋ยวใส่อันนั้นก่อน ใส่อะไรนะ
พึ่งอย่าพึ่ง
ใส่อันนี้ก่อน โอ๊ยมีน้อยหนึ่ง อ้าวปิดเลยปิดฝาปิดดีๆนะ เอาล็อกดีๆเลย นะมันออกก่อนลูก เออ <laughs> การส่องเรามีได้หรอ ว้ายเกือบแล้วเปี้ยเกือบคว่ำแล้วนี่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 อันนี้เปรี้ยวหวานนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่งนะ เปรี้ยวหวานน่ะ มัน
อืม
ใส่ อันนี้มันเยอะไงแตงกวาเนี่ย ก็เลยต้องเอามาหั่น มันเยอะเกิน มันเยอะก็เลยนี่ ใส่แตงกวา ฝรั่งก็ไม่ค่อยชอบหรอกเพราะมันไปสุกในนี้ นี่ น่ากินไหมน่ากินไหมเนี่ยนะเปรี้ยวหวาน สีสันแดงๆเขียวๆน่ากินเนาะเปียเนาะน่าอร่อยเนาะ
ตักเลยข้าวนะมันซ่า
อืม
มันบ่เร็วลูกโต
นี่
อย่าลืมกดแอปแบบนั้นสักแกนะ
นี่ สาม
ปีนี้ไม่ฝนนะเนี่ยฝนตลอดนะแก
สองสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามใส่แบบนี้แหละสิบสี่ สิบห้าไม่เยอะสิบหก เจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบทอดมาเกินอันหนึ่งแต่ไม่ให้นะ เราก็ยังไม่เคยได้เบรกเลย
Skal du ha på lokket?
ไม่ไม่ลบ
Ikke lokk?
ไหน ถ้าเราถ้าเราล็อกปุ๊บมันจะไม่กรอบ ปอเปี๊ยะมันจะไม่กรอบถ้าเราล็อกอ่ะมันจะไม่กรอบ ไม่ต้องไปล็อกมัน แต่เอาถุงมาใส่
ง่วงนอนวันนี้มากินข้าวเหนียวมาเยอะ
Jeg kan være
กินข้าวไม่อร่อยมาหลายวัน
Ja.
Ja, ja. En svin Hva heter det? Svin i surt saus og en
นั่นแหละนั่นแหละ อย่าลืมกดแอปสเตตัส
Ferdig. Ja. Takk skal du ha.
ที่รักนะนะ ก่อนที่ตัวเองจะคิดตังค์ตัวเองต้องไปดูว่าเขาสั่งอะไร นั่นแหละเพราะว่าตัวเองลืมแอปสับบัญชาแกอย่าไปเขียนยาวแม่บอกแล้ว
อืม
เขียนเขียนกังเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่พะแนง
ที่แปลว่า extra เนี่ยแล้วก็เขียนเกตามตรงกันไหมสองรอบ
ตักข้าว
มันไม่ตรงกันมันไม่ได้ แม่ไม่ได้ใส่แว่นแม่มองไม่ค่อยเห็นตัวเลข
อย่างข้าวก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็เราก็เอากล่องที่เรา ตักข้าวใส่ค่ะ ที่ขายทุกวันนะคะ ก็เราก็ตักใส่กล่อง ก็ สิบคนก็สิบกล่อง ตักใส่เต็มกล่อง แล้วก็เทตักใส่เต็มกล่อง แล้วก็เทก็สิบครั้งอะค่ะ อย่างนี้ก็ง่ายดีถ้าคนที่ยังไม่รู้นะคะ
ข้าวสวย ก็เรียกข้าวสวยอะเนาะ น่ากินเลย มาอย่างลูกค้าเนี่ย
Tre retters.
En kvart på.
Ja, kvart på.
Ja, ti personer.
Ja.
Ja. Hold på. Eller det er ferdig, bare jeg tar med. เอาใส่ถุงไปลูกไป
ที่เห็นอยู่คือหลานสาวนกเอี้ยงนะคะ ลูกพี่สาวไม่ใช่นกเอี้ยงกับพี่สาวเตี้ยนะคะเพราะว่าพี่สาวสูง
มันดู
ร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยหกสิบสอง และ Nokeang อ่ะสูง ร้อยห้าสิบแปด ร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าหลานสาวเป็นคนสูงสูงมาก เขา สูงตั้งร้อยเจ็ดสิบอะค่ะ ก็เลยดูเหมือนเราสองคนเตี้ยเป็นคนแคระ แต่ที่จริงเราไม่ได้ตัวเล็กนะคะ เราไม่ได้เตี้ยนะคะ แล้วการทำ catering อ่ะมันจะยุ่งยากตรงที่พื้นที่เราน้อย วงในพื้นที่ foodtruck เราอะน้อย แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรามาทำก็ไหนจะเราจะรับลูกค้าข้างหน้า แล้วไหนเราจะทำ อ่าเฟ catering อีกก็จะทำให้แบบพื้นที่เราน้อย เราก็จะแบบสนละวนกันอยู่แค่นั้นนะคะ ส่วนมาก Nokeang อะจะมาก่อน ก่อนเวลาที่ foodtruck จะเปิด แล้วก็จะเตรียมของไว้ให้หมด แล้วก็ทำเกือบเสร็จเลยนะคะ เหลือแค่ ใส่ผักแค่นั้นอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิด เรามาทำในเวลาที่เขาเปิดขาย foodtruck ก็คือจะ มันพื้นที่มันคับแคบอะค่ะ มันจะไม่มีที่วางกล่อง ไม่มีที่รับลูกค้า คือมันจะแคบไปหมดเลย เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนิดเดียวเอง แล้วไหนจะหุงข้าวอีก แต่ว่า ข้อดีในการมีพื้นที่น้อยก็คือเราไม่ต้องเดินไกล เราเดินแค่นั้นนะคะ ไปกลับไปกลับไม่กี่ก้าว แค่นั้นเองจริงๆ เราก็สะดวกนะคะ เร็ว แต่ว่ามันจะคับแคบไปหน่อย ด้วยความที่ว่า foodtruck แค่สี่ สี่จุดสอง สี่จุดห้า เมตร แค่นั้นเองค่ะ ความกว้างก็คือ สองเมตรห้าสิบ
Ha det ris. Ha det.
Nokeang ก็จะเขียนป้ายติดทุก ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นข้าว แล้วก็ปอเปี๊ยะที่ไม่ได้ปิดฝา เพราะว่าด้วยความที่ลูกค้าเขาไม่รู้อะค่ะว่าอะไรเป็นอะไร เพราะว่าเขาถามแล้วว่า อ่า ฉัน ฉันไม่รู้ว่า กับข้าวอะไรอร่อย เธอแนะนำได้ไหม บางทีเขาจะคิดว่าเปรี้ยวหวานเป็นพะแนง พะแนงเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่อาหารของเขานะคะ เขาก็จะไม่รู้ว่าอันนี้ชื่ออะไร Nokeang ก็จะเขียนติดไปว่า อ๋อ อันนี้พะแนง อันนี้เปรี้ยวหวาน อันนี้ผัดเส้น เขาก็จะได้แบบรู้แล้วก็บอกเขาไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าใส่เครื่องปรุงทุกอย่าง เพราะว่าก็จะมีลูกค้าที่พิเศษหน่อยที่แบบ อ่า ฉันไม่กินแป้ง ฉันกินแป้งไม่ได้ ฉัน กินผักไม่ได้ กินนู่นกินนี่ไม่ได้ ไอ้นั้นก็จะทำพิเศษไป แต่ว่าเจ้านี้คือไม่ได้บอกเลยว่าแพ้อะไร ทานได้ทุกอย่าง ก็เลยแค่เขียนไปว่า มี ชื่ออะไร ในกล่องนั้นชื่ออะไร แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่แพ้เราก็จะเขียนไปอีกนะคะว่ากล่องนี้มีอันนี้มีส่วนผสมของตัวนี้ตัวนี้ คนที่แพ้ตัวนี้ทานไม่ได้ก็คือจะยุ่งยากค่ะ แต่ว่าก็สำหรับลูกค้าก็ไว้ใจเราที่หลายปีแล้ว Nokeang เปิดทำมาเจ็ดปีก็มี catering ทุกอาทิตย์เลย ด้วยความที่นี่นี่แหละค่ะที่ Nokeang ไม่มีเวลามาลงคลิป เพราะว่า Nokeang เหนื่อยที่มีทั้ง catering มีทั้ง มีทั้งลูกมีทั้งครอบครัวนะคะ ที่ต้องดูแลก็เลยช่วงนี้ก็จะเงียบๆไปหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามมาลงให้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
วัยรุ่น อยากได้อยากได้สี่สิบคนแต่ว่างบไม่ถึง <laughs> งบไม่ถึงแล้วเอาแค่สิบคน <laughs> โทรมาคุยหลายรอบอยู่งบไม่ถึงวันนี้ ไปละกลับละ